นี่ครับตอนใหญ่ๆเลยครับนี่ ปลาสดๆจากห้วย
อ้าว
มากเลยครับ ดูครับเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้ เอาไปถุงเลย
อ๋อ
ดูกลางครับนี่พอ
เรียบอยู่กลางอ่ะพอแซ่บหลาย
พอคลังครับแซ่บลายครับ
ก้างมันด้วยเรียน
แซ่บอีหลีครับ
หมดไป
อุ๊บปลาสูตรของโคลนตุ่มครับ
ข้าวเหนียวไปสองห่อแล้ว
ดูสารรูปครับของเจ้าของ เจ้าของสูตรครับ
เอาไปถุงเลยเนี่ย
เข่ามดดุงครับเหนียวเข่าเหนียวร้อนๆครับ
แซ่บหลาย
โอ้ยแซ่บอีหลี
เนี่ยเบิ่งสมาชิกก็
โอ้สวัสดีครับ
อ๋องโคลนตมครับ
โอ้
เจ้าของช่อง YouTube ครับอ๋องโคลนตม
ของดอทง ของโดยทงดอทง
ครับผมนี่ครับพ่อครัวประจำ สำนักงานครับขาดไม่ได้ครับวันไหนขาดอ๋องโคลนตมเนี่ย เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่มีอันจะกินครับ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรครับกินไม่ออก
กินมาม่า
นี่ครับคุณเนี่ยขาดไม่ได้ครับ นี่ครับมาดู ขั้นตอนการทำของ คุณอ๋องโคลนตมครับ
เนี่ย ขนาดเป็นพ่อครัว
เกิดจากดินครับ
เป็นพ่อครัวครับผม
ขนาดเป็นพ่อครัวขนาดนี้ยังยังหา
ครับ หาเมียไม่ได้ครับ
ไอ้
อืมไม่รู้เขาจะเรียกอะไร <laughs> อ่าโอเคครับนี่นอกประเด็นครับผม
แต่ปัวแล้วไม่ชอบ
อันนี้จะเป็นปลาสดๆเลยเพื่อนๆตักมาตะกี้เลยครับเนี่ยสดๆครับ
จริงนะ นี่ยังเตรียมเสื้อมานี่
นี่ล้างน้ำแล้วครับสี่รอบ
ยี่สิบสามนี่ก็ต้องซักอีก พยายามที่จะให้
นี่ครับมาดูวิธีการทำครับ
โอ้ยมันซักไม่ทันแล้วไง
พี่เอแกซักไอ้เสื้อขาวข้างในเนี่ยให้โน้ตบอกแล้ว
นี่ครับ อ๋องโคลนตมครับ
มันไม่แห้งสักทีเลย
พ่อครัวหัวป่า
ซักแต่เสื้อในโน่
เสื้อขาวข้างในนะ
กำลังคลุกส่วนผสมอยู่ครับส่วนผสมนี้
สุดยอดครับ
เป็นแล้ว
จะมีอะไรบ้างครับคุณอ๋องโคลนตมครับมีอะไรบ้างครับ
คนเราไม่ใส่ก็ได้อยู่ที่ใจ
มีหอมกับพริกครับ
โอ้
หัวหอมกับพริก
ใช่ไม่ได้ไม่หาเสื้อ
ครับ
แดงแล้วก็
ก็เอาเสื้อ
ตะไคร้ครับ
คอกลม
ตะไคร้ครับโอ้ขาไม่มีเนาะ
ยีมันไม่ใช่มันต้องเป็น
ไม่มีครับไม่ใส่ครับ
ยัดใช้
โอ้สูตร
ผูก
สูตรฉบับของอีสานบ้านเราครับ
ไปเลย
ถึงไอ้เสื้อเสื้อเชิ้ตนะ
นี่ครับ
เอ
ตรงนั้นเลย
อ
ก็เอามาใส่เลยครับนี่
เนี่ย
เทใส่เลยครับเทใส่ในหม้อเลยครับ
ทีเอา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 น้ำล้างโคกด้วย
บ้านเลยครับ
อืม
ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับปลาร้าครับผมปลาร้า
คุยหน่อยว่าตัว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บที่ขาดไม่ได้คือเบียร์
นี่ครับสูตรอีสานบ้านเราครับต้องมีปลาร้าเป็นส่วนผสมครับ นี่ครับการใส่แล้วแต่
อืม
น้ำปลาร้าต้มสุก
ความพอใจนะครับ อันนี้เป็นสูตรของอองโคลนตมครับใส่พอประมาณครับ
ครับ
ก็คือสำเนียงสวย
โอ้โหนี่น้ำปลาครับใส่น้ำปลา
นี่ใกล้
ลงไป
ใส่หน่อยนะ
น้ำปลา เติมปลาร้าจักหน่อยครับ อ๋องโคลนตมบอกว่ายังไม่พอครับยังไม่ถึงรสชาติ
แถวมันกำลังอัดวิดีโออยู่
นี่ครับ
โอ้ยทำตรงนั้น
นี่ครับของเด็ดครับขาดไม่ได้ครับของอีสานบ้านเราครับ ผักอีออมครับ นี่ครับมาล้างก่อนครับ
ไม่ใช่ผักผักขะแยงนะ
ของโคลนตมมามาล้างครับ นี่ครับผม
เดี๋ยวของพนมรุ้ง ฟาร์มหนูยักษ์
นำ ผักอีออมครับมาใส่เลยครับ โอ้เป็นไงครับเพื่อนๆเริ่มแล้วครับ
เอาผงนัวใส่ผงนัว
ครับผมตอนนี้ใส่ผงนัวนะครับ
ฟาร์มหนูยักษ์
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเอา
ภาษาไทยเรียกว่าผงชูรสครับภาษาลาวเรียกว่าผงนัวครับใส่ไปเลยครับพอประมาณครับแล้วแต่ความชอบโอ้เป็นไงครับเพื่อนๆน่ากินมากเลยครับ
เนื้อขนาดนี้ไม่แม่เขาทายเลยนะ นี่นะนี่ที่คนที่ทำงานในองค์กรต้องเข้ากัน
นี่ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผสมกัน สุดยอดเลย
เออมมมมเออซิ
ชิมก่อนเลย
โอ้โหครับ
มซิม
อ๋องโคลนตมลงทุนชิมเลยครับยังไม่สุกนะครับนี่
เอาเป็นโตเลยอ๋อง
ลาวแท้ๆครับลาวแท้ๆเขาชอบกิน
เอาเป็นโตเลย
ของดิบครับลาวแท้ดูดูหน้าไว้ครับนี่อ๋องโคลนตมครับลาวแท้ๆครับ
สุดยอดครับ
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ยผมมันปิด
ครับ
ขาดไม่ได้ครับวันนี้ ใส่เยอะ
ตอนนี้ พ่อครัวเราบอกว่าขาดไม่ได้ครับลูกโดดพริกลูกโดดโอ้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
อ่าลูกโดด
เอากระเทยไหม
เราไม่ใช่ลูก
มันต้องมีกระเทยด้วยนะเอ้ยกระเทียม
อีสานเหมือนเหมือนเขาครับเราเอาสูตรจากเขาไปใช้ได้ครับ นี่ครับอีสานแท้ๆครับ นี่ครับผมใส่ลูกโดดเข้าไปครับ โอ้หนาฐานนี่นี่ยังไม่สูงนะครับยังไม่ได้ไป เปิด
ไปอุไปอุไปอุ
เตาเปิดไฟไปอุบเลยนะครับเนี่ยภาษาภาษาเราเรียกว่าอุบครับอุบ
อ่าเดี๋ยวเอาน้ำล้างโคกก่อน
อุบปลาซิว
อุ
อุปลาซิวหรืออุบปลาซิวครับ
โมเมนต์ปลาซิวเนี่ยปลาขาวน้อย
แต่นี่คือปลาขาวน้อยนะครับเพราะว่าปลาซิวหาไม่ได้
เออ
อาหารแบบฉบับอีสานครับไม่จำเป็นต้องเป็นปลาซิวนะครับขอให้เป็นปลา
เอาใส่น้ำล้าง
เออล้างครก
น้อย
โคกไป
แล้วครับเทใส่ด้วยนี่รสชาติสุดยอด
ๆนี่ครับ ใส่น้ำนิดหน่อยครับคลุกคลิกคลุกคลิก
เออเดี๋ยวเอาเตาแก๊สมา
ขั้นตอนเด็ดเลยครับนี่
เสียบปลั๊กยังไม่เสียบปลั๊กเลย
ของ อ๋องโคลนตมครับ
เอง
หลังจากที่คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆกับปลาเรียบร้อยครับนี่ ขั้นตอนเด็ดก็คือการนำปลามาใส่กับหม้อครับเพื่อทำการ
ทำให้เสร็จ
อุปลาครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยปลาซิวจะเยอะครับเขาจะว่าอุปลาซิวครับแต่สมัยเนี้ยปลาซิวค่อนข้างจะหายาก
ว่าเจอ
ก็เลยเป็นเป็นอาจจะเป็นเป็นปลาเล็กปลาน้อยแทนปลาขาวตอนนี้จะเป็นปลาขาวน้อยครับครับสดๆเลยครับนี่
เจอนกปากห่างเอาไปกินหมด
เอามาจากลำห้วยก็
เฮ้ยเอาที่มาหักปลั๊กนี่ออกที่นี่
ส่งตรงถึง พ่อครัวอ๋องโคลนตมเลยครับนี่
เสียบว่าเขานี่นะ
ทำสดๆครับ
ทีมเรามีที่ไหนเนี่ยกองช่างไม่มีเครื่องมือก็ได้
สดๆครับ
หักออกถึงรถนี่นะปลั๊กถ้ามันมีสายชาร์จเนี่ยนะ
ตอนเอามาใหม่ๆปลายังดิ้นอยู่เลยครับแต่พอดีว่า มาถึงนี่ก็สลบน็อกไปครับ แต่การันตีว่าปลาสดครับวันนี้เรากินปลาสด ปลาไม่ค้างวันครับเพื่อน
ปลาไหลลงจากลงโต่ง
ๆโอ้โหหอมมากเลยครับ
ปลาลงโต่ง
นั่นแหละเดี๋ยวเอามาจาก
หอมเลยมันจะเปิดหอดไฟ
นี่ครับ วันนี้ใช้
หอมเครื่องปรุง
กระทะไฟฟ้านะครับในการประกอบอาหารครับ
เพราะว่ามันจำเป็น
นี่ครับเปิดไฟแล้วครับ
สำหรับคนกินต้องเตาถ่าน
อ้าว
ครับ
ปิดนะครับ
นี่ครับปิดเลยครับนี่ครับดูครับ ขั้นตอนการอุบปลาครับ
เดี๋ยวต่อไป
ครับ ตอนนี้สิบนาทีแล้วนะครับนี่
เด็กก็ได้หลังเนี่ย
เดี๋ยวรอประมาณสักห้านาทีครับ นี่จะได้ เดี๋ยวจะเอาออกแล้วครับ
เอาทอดด้วยเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะครับเวลา สิบห้านาทีเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงครับน่าทานขนาดไหน
กินอร่อยแต่เฉพาะหน้านี้แหละลาว
ช็อตเด็ดนี้พลาดไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวข้าวเราจะไปสู่ปลาช่อนใหญ่มาให้กิน
ดูกันตอนครับ
ไม่ใช่เปิดหม้อ
ตอนนี้สุกแล้วนะครับนี่สิบห้านาทีแล้วโอ้มาดูกันตอนครับเพื่อนๆ
เออนี่เห็นไหม
โอ้ยหอมมากเลยครับสุดยอดเลยครับ
นี่เขากำลังไลฟ์
ดูครับดูกลิ่นครับกลิ่นครับอืม
เปิดหม้อนี่
เปิดหม้อครับ
หม้อนี่
พอคลังครับพอคลังครับต้องมาดูครับกลิ่นวิ่งไปถึงกองคลังเลยครับนี่
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมากครับนี่ไปถึงกองคลังเลยครับ
โอเคถอดปลั๊ก
อยู่ไกลประมาณห้าร้อยเมตรยังไปถึงครับสุดยอดจริงๆครับ สูตรของคุณอ๋องโคลนตมครับ
ฝากติดตาม ช่องของคนตมเลยนะครับ
ฝากติดตามนะครับนี่ครับเด็กพนมรุ้งถิ่นอีสานบ้านเราครับ คนง่ายๆครับหากินง่ายๆหาอยู่หากินครับ
ครับ
ช่องเขาครับ อยู่กับดินกินกับดินครับ โอ้ นี่ครับคนนี้ครับ
อยู่กับต้มกินกับ
ตักแล้วครับนี่ขั้นตอนการตักครับโอ้โหร้อนๆ เป็นตาแซ่บครับเพื่อนๆน้ำลายไหลแล้วตอนนี้
โอ้ยหอมนะผมขับรถ
หอมครับ
โอ้ยได้ยินถึงอยู่แล้ว
ปลาปลาเยอะแยะเลย ไอ้นี่
ตอนใหญ่ๆเลยครับนี่ ปลาสดๆจากห้วย
อ้าว
หอมมากเลยครับ เพื่อนๆครับ
ตรงนี้แหละบรรยากาศดีนะ
พอครั้งครับกินจกกับข้าวเหนียวร้อนๆครับนี่
ครับ แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยขนาดพ่อครัวยังห้ามใจไม่ไหวครับนี่
เออ
อืม
เจ้าของสูตรนะครับเนี่ย ห้ามใจไม่ไหวมากินเองครับนี่
โอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ข้าวเหนียวร้อน
มาเด้อพี่น้องแซ่บครับ
มาเด้อ เหนียว
ๆโอ้ยดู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 สีหน้าคนกินครับ สีหน้าครับพ่อครัวครับ
แซ่บครับมา
มาเด้อมาเด้อ
นี่ครับดูการจิ้มครับ
พี่น้อง
อืม
ดูครับ
ขอบคุณทำแซ่บหลาย
ทำยังไง
ดูครับอือดูสีหน้าเลยครับโอ้โหนี่พ่อครัวนะครับนี่
สุดยอด
พ่อครัวยังขนาดนี้แล้ว
แล้วหัวหน้าออก
คนกินจะขนาดไหนครับนี่
เอาละอืมอร่อยมากเลย
อูปลาอูปลาอร่อยอยู่
แซ่บแซ่บหลาย
ปลาสดๆจากห้วยอะไรนะครับ
น้ำมันลงเดี๋ยว
เดี๋ยววางแล้วเปลี่ยนไปวางเก้าอี้ เก้าอี้ก็เห็นนะ
นั่นนี่ย่านจะเขาได้กินก็ย่านจะซื้อนี้
อ่านอ่านไม่รู้
เป็นตาแซบครับเป็นตาแซบ
อ่าข้างในนั่นแหละ
หลายแซ่บหลาย
อืมดูครับเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้ เอาไปถุงเลย
อ๋อ
ดูกลางครับนี่พอ
เรียบอยู่กลางอ่ะพอแซ่บหลาย
พอคลังครับแซบลายครับ
โอ้เขากินก้างมันด้วยเด้ไหม
หมด
แซบอีหลีครับ
หมดไป
อุ๊บปลาสูตรอ๋อง
นี่ละ
อืม
โคลนตมครับ
ข้าวเหนียวไปสองห่อแล้ว
ดูสารรูปครับของเจ้าของ เจ้าของสูตรครับ
เอาไปถุงเลยเนี่ย
เข่ามดดุ้งครับนี่เข่าเหนียวร้อนๆครับ
แซ่บหลาย
โอ้ยแซ่บอีหลี
นี่เว้ยสมาธิก็
กลิ่นหอมไปถึงหมู่บ้านของสมาชิกครับนี่กลิ่นกลิ่นแรงมากเลยครับสุดยอดเลย
ตามตามกินตามมาด้วย
อดใจห้ามไม่ไหวครับวิ่งมากินถึงที่ทำงานครับ ข่าวยามเที่ยงนะครับอันนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับที่เรากินกันครับ
ยาม
ยาม ข้าวยามเที่ยง
ครับผมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปทำงานต่อครับแต่ถ่ายถ่ายให้เพื่อนๆดูว่านี่คือ
ข้าวครับ
ที่ทำงานคุณอยู่ไกลไหมครับ
เวลาเที่ยงนะครับ
กินอันนี้นะครับ
ตอนนี้กินอยู่ไหนครับ
นี่นะครับดูครับโอ้นี่ครับพ่อครัวครับ
แซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บอีหลีครับดูหน้าตาครับ